สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพามาชมวิวหิมะ ที่เราเคยมาเล่นสเก็ตน้ำแข็งเล่นสกีอยู่แถวนี้ ส่วนมากคนก็จะมาเล่นกันอยู่แถวนี้จ้า มาชมหมาลากเลื่อนบนหิมะด้วยจ้า หมาลากเลื่อนเป็นหมาที่แสนรู้ วิ่งบนหิมะ เขาชินแล้วจ้า หมาพวกนี้เป็นหมาที่แสนรู้มาก เขาจะวิ่งอยู่บนหิมะโดยไม่เหน็บหนาวเลยจ้า แต่เขามีถุงเท้าใส่ให้หมาด้วย เผื่อหมาจะได้ไม่เย็นเท้าเกินไปจ้า พอมีรถผ่านมา เขาก็จะหยุดให้รถผ่านไปก่อน เขาถึงจะวิ่งต่อไปจ้า หมาพวกนี้แสนรู้มากๆจ้า พอเขาเหนื่อย แล้วเขาก็จะหยุดพักให้อาหารให้น้ำหมาก่อน ก่อนที่เขาจะวิ่งต่อไปจ้าหมาพวกนี้เป็นหมาที่แสนรู้มากๆจ้า เขาฝึกให้วิ่งบนน้ำแข็งบนหิมะจนชินแล้วจ้า ขอบคุณทุกๆท่านที่แวะมารับชมเป็นกำลังใจให้จ้า ขอบคุณมากๆจ้า และขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่านที่แวะมารับชมคลิปให้ พี เค ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ขอบคุณกำลังใจที่ไม่ทิ้งกัน ขอบคุณที่แวะมากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ พี เค เป็นกำลังใจที่ดีมากๆจ้า ขอบพระคุณเพื่อนๆที่ไม่ทิ้งกันจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้า ที่แวะมารับชม ขอบคุณมากๆจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้าขอบคุณมากๆจ้า มีอีกอย่างหนึ่งอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง ว่าเราอยู่ทางภาคเหนือนอร์เวย์ เราจะไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์ขึ้นและลงเลยจ้า ช่วงหน้าหนาวเราจะไม่ได้เห็นดวงอาทิตย์เลยจ้า จะได้เห็นแสงเหลืองๆประมาณนี้เลยจ้า สว่างแค่หนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมงก็มืดแล้วจ้า เราอยู่กันจนชินแล้วจ้า เราจะได้เห็นดวงอาทิตย์อีกที ประมาณวันที่ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด มกราปีหน้าจ้า ถึงจะได้เห็นแสงดวงอาทิตย์จ้า ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนทุกๆท่าน ที่แวะมารับชมคลิป ให้ได้มีกำลังใจได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้า ขอให้เพื่อนๆทุกคนทุกๆท่านจงโชคดีมีความสุข และขอให้เพื่อนๆทุกคนจงสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีจ้า ขอบพระคุณมากๆจ้า แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า